นึง ขอบคุณที่มาทักทายนะคะ ขอบคุณคนที่กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ น่ารักที่สุดเลยอ่ะ วันนี้มีคนมาเบิ่งหลายหลายขอบคุณค่ะ แม่ก็สิเตรียมตอนนี้ก็คือข้างในตอนแรกตรงนี้มันดำมากเลยเด้อค่ะทุกคนดำมากคือขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็เตรียมที่นี่ก็เตรียมเอาน้ำลงเอาน้ำมาเข้าไว้เนาะค่ะจริงๆอ่ะคือ มันจะมีรูระบายน้ำออกด้วยค่ะแต่ว่าแม่น่ะแม่ว่ามันน้ำมันซึมเนาะค่ะแม่ก็เลยปิดเลย ตอนนั้นแม่ก็ยังอยู่เกาหลีเนาะค่ะเวลาตอนที่สร้างเขามาเฮ็ดให้เฮาก็บ่ได้อยู่เบิ่งเนาะค่ะว่าต้องเฮ็ดแบบใดแบบใด ก็เป็นอย่างที่เห็นค่ะทุกคนเวลาล้างอ่างเนี่ยก็ต้องเข้ามาขัดในอ่างแบบนี้แล้วก็ตักออกทีละนิดตักออกทีละนิดค่ะ ผู้ใดฟังภาษาอีสานบ่ออกแน่เนาะ แม่มถนัดเว้าภาษาอีสานเนาะค่ะเพราะว่าเป็นคนอีสานเป็นคนโคราชค่ะเป็นลูกครึ่งโคราชบุรีรัมย์ <laughs> สวัสดีทักทายทั้ง94ท่านนะคะ ป้า22นาทีคนหลายขอบคุณค่ะ นี่แหละค่ะอ่างก็เลยเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ ตอนนี้ก็สิออกอ่างก่อนเด้อค่ะออกอ่างก่อน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะแม่ก็สิถ่ายคลิปไว้นำเนาะค่ะทุกคนเอาไว้ไปลง เนาะค่ะว่า พอดีแม่เฮ็ดคลิปนำเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว จากดำๆตอนนี้ก็คือแบบว่า สะอาด <laughs> ก็ขัดบ่ยากปานใดเนาะค่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็นกระเบื้องเนาะค่ะแต่ว่าคือแหม่มบ่ได้ใส่น้ำยาขัดห้องน้ำเพราะว่าแหม่มเข้าไปอยู่ข้างในมันก็เลยจะขัดผิวแหม่มก็เลยใส่เป็นน้ำยาล้างจานล้างแทนแล้วก็มันก็ทำความสะอาดง่ายล้างง่ายขัดง่ายค่ะทุกคนค่ะ ก็อย่างที่เห็นเลยจ้านี่ อ้ายอ้ายจ้า ขยับเข้ามาน้ำใส่หน้าให้น้องแน่ เจ้าของช่องก็เป็นอารมณ์ดีนิดนึงด้วยค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมเก็บอุปกรณ์ในการล้างห้องน้ำ แม่เอาน้ำเข้ามาในห้องน้ำโดยวิธีการไดเอาเด้อค่ะทุกคน ไดจากหม้อไดเครื่องไดเนาะค่ะไดน้ำจากด้านนอกเข้ามาต่อสายยางนะ เพราะว่ามันอาบน้ำประปาหมู่บ้านบ่ได้ค่ะทุกคนเวลาฝนตกมาคือแบบ โอ้นัวมากนัวระดับ10ค่ะ อุ๊ย113คนสวัสดีทักทายค่ะ อุ๊ยแสดงว่าอยากมาลงอ่างนะแหม่มเด้เนี่ย <laughs> มื้อนี้ดีใจแท้คือมีคนมาเบิ่งหลายแท้โอ้ยคิดถูกมากเลยที่ไลฟ์สดมื้อนี้ สวัสดีทักทายนะคะคือสิบ่ได้อาบน้ำง่ายดอกเบิ่งแล้ว เดี๋ยวคุยกับพี่กับน้องก่อนนะคะ คุยกับน้องก่อนเสร็จธุระแล้วก็สิอาบน้ำแต่งตัวสวยๆมาเฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะค่ะขอบคุณสำหรับ กดไลค์นะคะขอบคุณค่ะโอ้ยมาเบิ่ง100กว่าคนถ้ามีคนกดไลค์ให้จัก100คนคือสิดีเนาะ <laughs> แต่ว่ามีคนกดให้11คนก็ดีแล้วล่ะค่ะดีใจหลายแล้วมีคนเข้ามาเบิ่งก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ สวัสดีทักทายทั้ง101ท่านนะคะสวัสดีค่ะเบิ่งเหงื่อแหม่มแหม่มฮ้อนเนาะแหม่มฮ้อน คืออยู่ในห้องน้ำนี่แบบ ฮ้อนมาก สภาพก็จะอยู่ในชุดนอนอยู่เลยนะคะทุกคน ชุดนอนอยู่เลยค่ะตอนนี้ก็คือเปียกหมดตัวแล้วค่ะจะกระเปียกน้ำจะกระเปียกเหงื่อเนาะค่ะเนาะฮ้อน ห่วยๆสิมาแก้ผ้าให้กันเบิ่ง <laughs>